ถือเป็นข้อมูลล่าสุดของการเยียวยากลุ่มเปราะบาง คาดว่าต้องรอการประกาศทั้งจากกระทรวงการคลัง และกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ แบบเป็นทางการอีกครั้ง โดยประเมินว่าภายในสัปดาห์หน้าน่าจะมีความคืบหน้า สวัสดีครับ ผม Tanai IT นะครับ วันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ด่วนเยียวยากลุ่มเปราะบางจาก สิบสาม ล้านคน เหลือ เจ็ด ล้านคน ลุ้นสัปดาห์นี้ พร้อมตารางเงินเข้า ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้มีประเด็นคือเยียวยากลุ่มเปราะบางนะครับ กระทรวงพม.นะครับ เสนอไป สิบสาม ล้านคนนะครับ แต่กระทรวงการคลังจะช่วยแค่ เจ็ด ล้านคน คาดว่านะครับ ในสัปดาห์นี้จะมีการพูดคุยกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าสัปดาห์นี้ยังไม่มีอะไรคืบหน้านะครับ ก็คงจะจบด้วยเลข เจ็ด ล้านนี้นะครับ หรือ หกจุดเก้า ล้านคนนะครับ แล้วในวันนี้ผมก็มีตารางล่าสุดของเดือนนี้นะครับ ข้อมูลล่าสุดนะครับ ข่าวจากหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจนะครับ เยียวยากลุ่มเปราะบางจาก สิบสาม ล้านคน เหลือ เจ็ด ล้านคน กระทรวงการคลังเคาะเยียวยากลุ่มเปราะบางจาก สิบสาม ล้านคน ตรวจสอบความซ้ำซ้อนแล้วเหลือ เจ็ด ล้านคน ด้านพม.แนะผู้เข้าข่ายให้ลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ในการช่วยเหลือจากกระทรวงได้ ความคืบหน้าการเยียวยากลุ่มเปราะบาง ที่รัฐมีมติครม.ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยให้กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ร่วมกับกระทรวงการคลัง ไปพิจารณาความช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางจำนวน สิบสาม ล้านคน ครอบคลุมเด็กแรกเกิดถึง หก ขวบ ผู้สูงอายุและคนพิการ โดยจะเยียวยา สามพัน บาท ล่าสุดเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน นายธนกร วังบุญคงชนะ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า กระทรวงการคลังเตรียมช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า รอบสุดท้ายไม่เกิน เก้า ล้านคน โดยแบ่งเป็นกลุ่มที่ตกหล่น ไม่ได้รับการช่วยเหลือจากมาตรการต่างๆ แบ่งออกเป็น สี่ กลุ่มได้แก่ หนึ่ง กลุ่มเปราะบาง เด็ก ผู้พิการและผู้สูงอายุ ซึ่งผ่านความเห็นชอบจากครม.แล้วจำนวน สิบสาม ล้านคน โดยผ่านการตรวจสอบแล้วเหลือ เจ็ด ล้านคน สอง กลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่ตรวจสอบแล้วจำนวน หนึ่งจุดสอง ล้านคน สาม กลุ่มผู้ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน แต่ลงทะเบียนไม่สำเร็จจำนวน หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคน โดยตรวจสอบความซ้ำซ้อนแล้วเหลือเพียง สามแสน คน สี่ กลุ่มประกันสังคมอีก หกจุดหก หมื่นคน ที่จ่ายประกันสังคมยังไม่ครบ หก เดือน ซึ่งยังไม่ได้รับความช่วยเหลือตามสิทธิประกันสังคม นายธนกรกล่าวเพิ่มเติมว่า ภายหลังจากที่กระทรวงการคลังสรุปความชัดเจนแล้ว จะมีการเสนอเข้าครม.ต่อไป สำหรับการเยียวยากลุ่มเปราะบางก่อนหน้านี้ คือวันที่ สี่ มิถุนายน ทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้เปิดเผยว่ากระทรวงได้เสนอเงื่อนไขกับกระทรวงการคลังว่า จะสามารถจ่ายเงินซ้ำซ้อนได้หรือไม่ ยกตัวอย่างคืออาจจะมีผู้พิการหรือผู้สูงอายุ ที่ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทในเราไม่ทิ้งกัน หรือเงินเยียวยาเกษตรกรไปแล้ว จะสามารถรับเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง สามพัน บาทได้อีก อย่างไรก็ตาม ก็ต้องรอให้ทางกระทรวงการคลังเป็นผู้พิจารณา หลังจากนั้นถึงจะนำเรื่องเข้าครม.อีกรอบ ถือเป็นข้อมูลล่าสุดของการเยียวยากลุ่มเปราะบาง คาดว่าต้องรอการประกาศทั้งจากกระทรวงการคลัง และกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ แบบเป็นทางการอีกครั้ง โดยประเมินว่าภายในสัปดาห์หน้าน่าจะมีความคืบหน้า ก็หมายถึงสัปดาห์นี้นะครับ อย่างไรก็ตาม ในกรณีที่กลุ่มเปราะบางบางคนที่ไม่ได้รับการเยียวยา สามพัน บาท จากทางภาครัฐในครั้งนี้ รวมไปถึงกลุ่มเปราะบางที่ตกหล่น ยังไม่เคยลงทะเบียนใดๆ ไม่มีชื่อในฐานข้อมูล สิบสาม ล้านคน แต่จริงๆแล้วสิทธิ์ของกลุ่มเปราะบางนั้น หากทุกคนที่เข้าข่ายไม่ว่าจะเป็นเด็กแรกเกิดถึง หก ขวบ ผู้สูงอายุ และคนพิการ หากมีการลงทะเบียนอย่างถูกต้อง ก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับความช่วยเหลือจากกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ นี่นะครับ จากหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจนะครับ บอกว่าน่าจะมีความคืบหน้าในสัปดาห์หน้านะครับ ถ้าสัปดาห์หน้ายังเงียบไปนะครับ แล้วกระทรวงการคลังก็เดินเรื่องไปตามปกตินะครับ ก็แปลว่าการเจรจาคงจะสิ้นสุดแล้วนะครับ ตัวเลขก็คงจะตามที่กระทรวงการคลังเสนอนะครับ ก็คือ หกจุดเก้า ล้าน หรือ เจ็ด ล้านนั่นเองนะครับ และนี่ก็ตารางเงินเปราะบางของเดือนนี้นะครับ ข้อมูลล่าสุดนะครับ ก็คือเด็กแรกเกิดนะครับ จะได้รับ หกร้อย บาทในวันที่ สิบ ส่วนเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางนะครับ โควิด สิบเก้า ที่ทางพม.เสนอเข้าไปใหม่นะครับ จะได้เป็นก้อนเดียว สามพัน บาท แต่นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจนนะครับ ว่าจะได้เดือนมิถุนาหรือเดือนหน้านะครับ จากเดิมที่คาดว่าจะได้วันที่ สิบ พร้อมกับ หกร้อย บาทนี้นะครับ ตอนนี้ไม่ได้แล้วนะครับ ก็ลุ้นว่าจะได้เดือนนี้หรือเดือนหน้านะครับ ได้เป็นก้อนเดียวเลย ถ้าได้เดือนนี้ก็คือจะได้ สามพันหกร้อย นะครับ หรือถ้าไม่ได้เดือนนี้ก็จะเหลือแค่หกร้อยนะครับ ส่วนเงินผู้สูงอายุนะครับก็ จะได้วันที่สิบเหมือนกันนะครับ หกร้อยถึง หนึ่งพัน บาท แล้วถ้าเกิดว่าเดือนนี้เขาจ่ายทันนะครับ ก็จะได้ สามพัน บาทครั้งเดียวนะครับ ก็จะกลายเป็น สามพันหกร้อย สามพันเจ็ดร้อย สามพันแปดร้อย แล้วก็ สี่พัน นะครับ แล้วก็ท่านผู้สูงอายุจะได้เงินในวันที่ สิบห้า ห้าสิบ บาทกับ หนึ่งร้อย บาทเพิ่มมาอีกนะครับ เป็น สิทธิพิเศษของผู้สูงอายุที่มีบัตรคนจนนะครับ เพราะฉะนั้นสูงสุดท่านก็จะได้ สี่พันหนึ่งร้อย บาทนะครับ ส่วนตรงนี้อย่างที่บอกนะครับ ยังไม่แน่ไม่นอนนะครับ มิถุนาถึงกรกฎาคม ถ้าได้เดือนนี้ก็คงจะได้แบบปลายๆเดือนนะครับ เหมือนเงินผู้พิการวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ และนี่นะครับเงินก้อนสุดท้ายคือเงินผู้พิการนะครับ เดือนนี้ได้แน่ๆคือ แปดร้อย บาท ในวันที่ สิบ มิถุนายนนะครับ ส่วนเงินเยียวยาโควิด ซึ่งเป็นเงินกู้นะครับ ที่ว่าจะจ่าย หนึ่งพัน สามเดือนนะครับ ตอนนี้น่าจะเปลี่ยนเป็น สามพัน จ่ายครั้งเดียวแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ต้องลุ้นนะครับว่าจะได้มิถุนาหรือเดือนกรกฎานะครับ แล้วเงินสามก้อนนี้นะครับ ก็ไม่ได้หมายความว่าจะมาพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวต้องลุ้นดูอีกทีนะครับ อาจจะมาพร้อมกันหรือไม่พร้อมกันก็เป็นได้นะครับ และผู้พิการก็ยังมีเงินอีกหนึ่งส่วนนะครับ ก็คือเงินเยียวยาโควิดเหมือนกันนะครับ แต่เป็นเงินของกองทุนนะครับ ซึ่งผู้พิการจะมากกว่ากลุ่มอื่นๆในกลุ่มเปราะบางนะครับ เพราะจะได้เงิน หนึ่งพัน จากกองทุนด้วยในผู้พิการกลุ่มหนึ่งนะครับ กลุ่มที่มีบัญชีนะครับ กลุ่มหนึ่งได้รับเงินกันไปแล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา ส่วนผู้พิการในกลุ่มสอง จะได้รับในวันที่ สิบ มิถุนายนนะครับ หนึ่งพัน บาท ผู้พิการกลุ่มสอง คือกลุ่มที่ไม่มีบัญชีธนาคารนะครับ กลุ่มที่ไปรับเงินที่อปทนะครับ ก็คือท่านไปรับเงินเองที่เทศบาลหรืออบต ถ้าเกินกว่าวันที่สิบนี้ก็ โทรไปสอบถามได้เลยนะครับ ว่าทำไมเงินยังไม่เข้านะครับ และกลุ่มสามนะครับ ก็จะได้รับช้าไปอีกนิดนึงนะครับ ก็ไม่เกินวันที่ สิบห้า มิถุนายนนะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มที่ไม่เคยได้รับเบี้ยผู้พิการมาก่อน เป็นกลุ่มที่มีบัตรผู้พิการ แต่ไม่เคยไปลงทะเบียนเพื่อรับเบี้ยนะครับ กลุ่มนี้เดี๋ยวจะมีนักสังคมสงเคราะห์ไปที่บ้านท่าน ไปถามความสมัครใจของท่านว่าอยากจะได้เงินเป็น เงินสด หรืออยากได้เงินเข้าบัญชีนะครับนั่นคือกลุ่มสามนะครับ ส่วนกลุ่มนี้ก็คือถ้าเกินวันที่ สิบห้า ไปแล้ว ถ้าเงินยังไม่เข้าก็ไปสอบถามได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเดือนนี้เงินเข้านะครับ ผู้พิการก็จะได้รับเงินสูงสุดคือ สี่พันแปดร้อย บาท เงินจากทั้งสามจำนวนนี้นะครับ และถ้าเกิดเป็นผู้พิการด้วยผู้สูงอายุด้วย ถ้าเขาให้นะครับ ซึ่งคาดว่าน่าจะให้ เพราะว่าผู้สูงอายุกับผู้พิการนี้ถือว่าเป็นกลุ่มที่เปราะบางมากๆนะครับ ก็จะได้รับรวมก็คือ แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับในกลุ่มนี้คือสองกลุ่มรวมกันนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ ถ้าสมมุติว่าเดือนนี้ท่านได้ เดือนหน้าท่านก็จะอดแล้วนะครับ เพราะเขาให้แค่ สามพัน บาทครั้งเดียวนะครับ ไม่ได้ให้สองเดือนสามเดือนเหมือนทีแรกนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเดือนนี้ท่านได้เท่านี้ เดือนหน้าท่านก็จะได้เท่านี้แต่ถ้าเดือนนี้ท่านได้เท่านี้แล้ว เดือนหน้าท่านก็ได้เท่านี้นะครับเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับว่าเงินก้อนนี้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับแล้วผมมีเรื่องจะประชาสัมพันธ์อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเงินเข้าบัตรคนจนนะครับ ที่ว่าจะให้ประมาณ สามพัน บาทนะครับตอนนี้ยังไม่ได้มีมติคอรอมอออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเงินก้อนนี้ยังไม่ทราบนะครับว่าจะได้เมื่อไหร่นะครับ ต้องรอมติคอรมอแล้วก็มีการกำหนดวันจ่ายเงินอีกทีนะครับแล้วผมจะแจ้งให้ทราบอีกทีนะครับว่าได้เมื่อไหร่แล้วก็ได้เท่าไหร่ด้วยนะครับซึ่งเบื้องต้นนี้คาดว่าน่าจะได้ สามพัน นะครับข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับถ้าชอบก็ช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากผมนะครับ วันนี้ผม Tanai IT ก็ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ